ข้อ 18 นะครับ ข้อใดไม่ถูกเกี่ยวกับปฏิกิริยาคาร์บอกซิเลชัน 1. ได้ผลลัพธ์คือ 3PGA 2. ผลลัพธ์ที่เสถียรเป็นสารที่มีคาร์บอน 6 อะตอม 3. เร่งปฏิกิริยาโดยการทำงานของเอนไซม์รูบิสโก 4. สารตั้งต้นของปฏิกิริยาคาร์บอกซิเลชันเนี่ยมีคาร์บอน 5 อะตอมนะครับ ข้อนี้ก็พูดถึงเรื่องสังเคราะห์แสงอีกแล้ว ข้อเมื่อกี้เนี่ยเขาก็พูดถึงปฏิกิริยาแสงใช่ไหมครับ ส่วนข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงปฏิกิริยาคาร์บอกซิเลชัน ซึ่งปฏิกิริยาคาร์บอกซิเลชันเนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่อยู่ใน Calvin cycle นะครับ พี่จะขอพูดถึง Calvin cycle ก่อน Calvin cycle เนี่ยเป็น ปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับ โดยมันตรึงคาร์บอนไดออกไซด์มาปุ๊บเนี่ยก็ต้องเข้ามาใน Calvin cycle เกิดใน stroma นะครับ มันนำคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้มาเนี่ย มานำ NADPH แล้วก็ ATP ที่ได้จากปฏิกิริยาแสงเนี่ยมาเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ ให้เป็นน้ำตาลนะครับ โดยพี่จะอธิบายถึง Calvin cycle นะครับ Calvin cycle เนี่ย มีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนแรกคือ carboxylation อันนี้เนี่ยจะนำน้ำตาล C5 อะตอมนะครับที่เรียกว่า RUBP อันนี้จะเป็น C5 อะตอมนะครับ มาทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์ โดยพี่จะวาดเป็นวัฏจักรให้ดู วัฏจักรก็จะเป็นอย่างนี้คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็เข้ามารวมกับ RUBP นะครับ โดยมีเอนไซม์ Rubisco เป็นเอนไซม์นะครับ ก็จะเข้ามาปุ๊บแล้วก็ทำให้ รวมกันเป็น C6 อะตอมใช่ไหมครับ จากตรงนี้ 5 อะตอมรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์ 1 อะตอม ก็จะเป็น C6 อะตอม ก็จะเกิดเป็น P6PGA ครับ แล้ว 6PGA เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น 6PGAL แล้วก็ เสีย PGAL ไปตัวหนึ่งนะครับ กลายเป็น 5PGAL พี่วาดวัฏจักรใหม่ดีกว่า ตอนแรกเป็น RUBP แล้วก็ มารวมกับ คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับ โดยใช้ตรงนี้ก็ใช้เอนไซม์รูบิสโก ก็จะได้มาเป็น ตรงนี้มีแค่ C5 อะตอม อันนี้มี C1 อะตอม ดังนั้นก็จะได้พอ C6 อะตอมนะครับ แต่ว่า มันก็จะได้เป็น 2PGA เพราะแต่ละ PGA เนี่ยจะมี 3 อะตอม ดังนั้น 2 ตัวก็เลยเป็น 6 อะตอม 2 PGA แล้วเนี่ยก็จะ เปลี่ยนเป็น 2 PGAL นะครับ แต่ว่า ตามจริงแล้วเนี่ย พี่เขียนวัฏจักรให้มันได้เป็น อันนี้มันคือ1รอบนะครับ แล้ว 2 PGAL แล้วเนี่ยมันก็จะ วนกลับมาเป็น RUBP อีกครั้งหนึ่ง โดยการมีปล่อย PGAL ออกมาด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยคือ carboxylation ใช่ไหม พี่ของเปลี่ยนสัมประสิทธิ์ง่ายๆนะข้างหน้านะจะได้เขียนง่ายๆ ก็คืออันนี้พี่คูณมาให้แล้วคือ3คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมาเปลี่ยนกับมารวมกับ3 RUBP ปุ๊บ ก็จะเกิดเป็น 6 PGA แล้ว 6 PGA เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น 6 PGAL แล้วก็จะเสีย PGAL มา1ตัวทำให้ตรงเนี้ย ก็จะเหลือเป็น 5 PGAL ใช่ไหม แล้วค่อยเปลี่ยนกลับมาเป็น RUBP ครั้งหนึ่งนะครับ โดย carboxylation เนี่ยก็คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่ เป็นขั้นตอนที่ RUBP จะมารวมกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็เร่งด้วยเอนไซม์รูบิสโก ผลที่ได้ก็คือได้ C6 กับ6อะตอมที่มันไม่เสถียรนะครับก็เลยแตกตัวเป็น C 3อะตอมก็คือกรด P ก็คือ PGAA นั่นเองก็จะเป็นสารเสถียรตัวแรกของวัฏจักรนะครับ แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อมาเนี่ยก็เรียกว่าขั้นตอน reduction ขั้นตอน reduction คือการ เอากรด PGA ที่ได้มาเนี่ย มา reduce ด้วย NADPH นะครับ แล้วก็ทำปฏิกิริยากับ ATP แล้วก็เลยได้เป็นน้ำตาล C 3อะตอมที่เรียกว่า G3P หรือว่า PGAL นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเกิด PGAL นั่นเอง อีกชื่อหนึ่งก็คือ G3P นะครับ ทีนี้ พอมันได้ PGAL มาปุ๊บเนี่ย ก็จะมี PGAL บางตัวเนี่ยที่จะออกมาจาก Calvin Cycle ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ไอตัวนี้ก็จะหลุดออกมา ไอตัวที่หลุดออกมาเนี่ยก็จะไปรวมกับ PGAL ตัวอื่นกลายเป็นคาร์โบไฮเดรตให้ใหญ่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ก็พูดถึงขั้นตอนสุดท้าย เมื่อกี้ carboxylation แล้วก็ reduction อันสุดท้ายก็คือ regeneration นะครับ regeneration เนี่ยก็คือ น้ำตาล PGAL เนี่ย ที่เหลือเนี่ย จะทำปฏิกิริยากับ ATP เกิดเป็น น้ำตาล RUBP นะครับ แล้วก็กลับวนเข้าไปกับรวมกับคาร์บอนไดออกไซด์อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็กลับมาดูโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่า ข้อใดไม่ถูกเกี่ยวกับปฏิกิริยาคาร์บอกซิเลชัน สารตั้งต้นคือปฏิกิริยาของปฏิกิริยานี้มีคาร์บอน 5 อะตอมก็คือ RUBP ข้อนี้ก็ถูกนะครับ เร่งปฏิกิริยาโดยการทำงานของเอนไซม์รูบิสโกข้อนี้ก็ถูกนะครับ แล้วดูข้อแรกได้ผลลัพธ์คือ PGA ก็ถูกอีกนะครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็ตอบ ข้อ 2 ครับ ผลลัพธ์ที่ เสถียรเป็นสารที่มีคาร์บอน 6 อะตอม ผิดนะครับ เพราะว่าที่ได้จริงๆเนี่ยมีแค่ 3 อะตอมก็คือ PGA ต้องตอบ 3 อะตอมนะครับ ข้อนี้ตอบ choice 2ครับ